อันนี้จะเป็น medium fade นะครับ ขึ้นเบอร์สามก่อนนะครับ เบอร์สามให้เป็นฐานข้างบนเป็นรองทรงสูง
อ่านทรงข้างบน
นะครับ เป็นรองทรงสูงเสร็จแล้วก็จะเป็น fade ไล่ลงมา ไล่ระดับไล่ระดับเบอร์ นะครับ ขึ้นเบอร์สามก่อนนะเนี่ย ผมลูกค้าเส้นแข็งนะครับ ผมแข็ง แต่เขาไปตัดที่ร้านมารู้สึกว่าจะเป็นทรงเอ่ออะไรนะ ไม่รู้ทรงอะไร
หาทรงไม่เจอ
หาทรงไม่เจอ นะครับ เดี๋ยวไปเปิดแถวบ้านร้านแถวบ้านใช่ไหมพี่นี่
พี่ไปเกิดแข่งเลยพี่
โอ้ไปเปิดแข่งเลยพี่
กินขาดเลยนะ
นะครับ เบอร์สามนะครับขึ้นมานะครับเนี่ย ฐานอยู่นี่ปุ๊บตรงนี้ไปเชื่อมเห็นไหมเนี่ย ไปเชื่อมต่อโน้นต่อนะครับเอียงหวีไปเลย
ลูกค้า ลูกค้ามีเนื้อเห็นไหม
เห็นไหมครับเนี่ย
มีชิ้นมันไม่เยอะ
นะครับ ไล่ขึ้นไปเลย ให้เท่ากับฐานรองทรงสูงนะครับ
ลองทรงสูงเด็กหรือลองทรงสูงอันนี้อาจารย์ธรรมดา
อ่าทั่วไปของเราครับ
อ๋อ
ไม่ใช่รองทรงสูงเด็กนะ
โอเค
คือผมข้างบนเขาเริ่มเลี้ยงต่อแล้วใช่ไหมมันสั้นไปนะครับ มันก็เลยหาฐานยากนิดหนึ่งผมถึงได้ถามว่าตัดจากทรงอะไรมา ทรงตามใจช่างหรือตามใจลูกค้า
เดี๋ยวจะหมดมั่งอาจารย์
หืม
มันจะต้องใช้ของผมมั่ง
นั่นมามาอยากได้ใช้
ตัวรอง อ่าแบบหมดมั่ง
ตันตันไง
ดังตัวรอง
มันดังตัวรองนะ นะให้ดูตามสเต็ปไปเลยนะค่อยๆดู นะ ดูการวางปัตเตอร์เลียนนะครับ สะบัดข้อมือขึ้น
มันเออครับ พี่แซวพี่นก แซวพี่นกกัน
ว่าใครไหนใครที่โดนคะ
อ้าวอาจารย์ว่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
สร้างกรอบทรงให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปมองข้างล่างนะครับ สร้างทรงสร้างกรอบให้มันเข้าทรงก่อน นะครับ
เจ็บตาย
อันนี้คือเบอร์สามนะครับ สร้างทรง เสร็จแล้วจะใช้เบอร์สองไล่ขึ้นมาเชื่อมกันนะครับอีกหนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน นะครับเบอร์สองเนาะ เบอร์หนึ่ง เบอร์ เบอร์สองเก็บต่อขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย ขึ้นมาระดับนี้นะครับ อันนี้เบอร์สามแล้วใช่ไหม สองมาเชื่อมอ่าสามเลยครับขึ้นไปเลยครับ นะครับ
เข้าใจไหมครับอาจารย์ดูว่าเข้าใจไหม นะอาจารย์ก็บอกโอเคเข้าใจ
ครับอันนี้เบอร์สองนะครับทีแรกเบอร์สามขึ้นทรงใช่ไหม
อืม อืม <laughs> ไม่เห็น ใช่ใช่ รู้แต่เห็นชอบ ได้
ลูกค้าข้างนอกเรียกมาเจอ แบบทำงานข้าง
อธิบายไม่อยากอยากจะเราอยากนะ เรียกผมจะอธิบาย เป็นแบบโบราณนะ
เบอร์สองนะครับ เวลาใส่เบอร์รองหลายๆคนไถไม่ออกเพราะว่า ดูการเวียนของเส้นผมลูกค้าไม่ได้นะครับถ้าเราไปเดินตามการนอนของเส้นผมนะเดินแบตเตอเลี่ยนอ่ะมันก็จะไม่ออก
สายสายไม่พอ
นะครับต้องย้อนเส้นผมทุกครั้ง นะครับ เบอร์สองละหล่อได้ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสุดท้ายเบอร์
หนึ่ง
หนึ่งครับต่อไปเลย นี่เบอร์หนึ่งนะครับใส่ต่อ number one ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนจากตีนผมด้านล่างนะครับดูนะเนี่ย
แล้วหนึ่งครับ
อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
เปรียบเทียบเหมือนกับ ตำแหน่งรองทรงต่ำไหมครับอาจารย์หรือว่าต่ำกว่า
อ่าหมายถึงอะไรเอ่ยทรงนี้ใช่ไหม
ใช่หน้าหน้าปัตเตอร์เลียนนี้ครับ
หน้าปัตเตอร์เลียนนี่เปรียบเทียบทรงกลางครับ
อ๋อ
ประมาณทรงกลาง นะครับ อยู่ประมาณนี้
เพราะเราจะคือจะได้เขาจะได้ทบทวนเกณฑ์ด้วยครับอาจารย์จะได้รู้
ใช่ใช่ครับใช่
ประมาณเนี้ย
เนี่ยครับ
หางคิ้ว
ข้างไปเหมือนเดิม
คิ้วต่ำ
ประมาณนี้
โค้งคิ้ว
โค้งคิ้ว
อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งสุดท้ายอาจารย์ก็ใส่เบอร์
หนึ่ง
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เสร็จแล้วก็จะเป็นเบอร์ศูนย์
อะไรกัน
ที่คิ้วใช่ไหม ลูกค้าลูกค้า ลูกค้าท่านนั้นไม่มีใคร
ผมย้อนก็กันลงลงมานะถ้าผมย้อน
เขาทำอะไร
เขาทำอะไรเขาทำ
ผมที่เขาย้อน
ใส่ข้างข้างข้างต่ำ
ก่อนที่จะตัดทรงเราต้องดูดูศีรษะลูกค้าก่อนนะดูว่า ผมแบบนี้เราควรตัดแบบไหน
เดี๋ยวจะใส่ก็ใส่อยากจะเป็นสูตรอยากจะเป็นสูตร
นะครับ นะครับวิเคราะห์เส้นผมให้ได้ก่อนนะครับนะ
งอข้างใน
อืม
งอนี่งอนี่งอ
การวิเคราะห์เส้นผมก็คือหนึ่งดูการเวียนของเส้นผม
เป็นเป็นสูงสูง
ดู ว่าผมเขามีความหนาห่างยังไง นะครับ
ข้างใน
ช่วงแรกเรายังดูไม่ออกหรอกแรกๆนะครับเราต้องออกตัดหลายๆครั้ง นะครับมันจะมองเห็น
มันเป็นทรงแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นทรง <laughs> นี่เข้ารูปทรงแล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้วนะ
อืม
ถ้าสมัยก่อนก็ตัดประมาณนี้ครับสองอาทิตย์ลูกค้ากลับมาตัดละ ได้เงินอีก
ใช่
<laughs> ได้เงินเร็วขึ้น
นี่ไงขาวมากขาวมาก
ใช่ครับ
นานกว่าจะตัดงาน
อืมกว่าจะมาตัด
ให้มาสักแบบ สองอาทิตย์มาทีสองอาทิตย์มาที
ใช่ แต่ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่อย่างนั้นเนาะ ช่างเอาเกลี้ยงๆเลยไม่ให้เหลือต่อ <laughs> เสร็จแล้วเบอร์ ศูนย์จุดห้า อีกรอบหนึ่งเท่ากับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นี่คือไถอยู่ที่
ตีนผม
รองทรง
อ่า
ต่ำ
กลางต่ำครับ
เอาลงทรงต่ำ
นะครับเราจะมีเบอร์ศูนย์ต่อนะนะครับประมาณนี้
พี่ทำทรงต่ำ
นิดเดียว นะครับ ขยี้ตั้งลงไปเลย พลิกหน้าปัตเตอร์เลียนลงเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะมันมีเบอร์รองอยู่ไม่เข้านะครับดูนะ งัด
งัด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 
เห็นไหม
นี่ชาหน้านี่เลยอะ
หน้าเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ญี่ปุ่นเลยอะตอนแรกเป็นเกาหลีแล้วนี่ญี่ปุ่นแล้ว
อืม ให้ให้อย่างเดียวเลย
ให้ให้
หน้าออกเป็นหื่นเลย
เฮ้ย เอาว่า
พี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ว่าตัวเองก็ได้เนาะ
เออ ผมว่าพี่มากกว่านะดูดิ
ไม่มีใครเข้าข้างแล้ว
ตายดีฝ่า ไปฝ่า
ดูมันลูกในแบงค์ในในแบงค์เลยอะ พนักงานแบงค์เนี้ย เจ้าหน้าที่อะนะตัดอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยังไง
แบงค์เมืองไทยป่ะแท็กแท็กวงแบงค์เหรอ นี่ก็เหมือนคล้ายๆทรงทหารสมัยก่อนกันเนาะที่เขาชอบหวีเป๋เนาะ เออทรงอันนี้คล้ายๆทรงไว้หวีใช่ไหมครับอาจารย์
ทรงสูงไว้หวี
ทรงสูงไว้หวี
ใช่ทรง ระดับ ผู้พันสมัยก่อน
อ่าง่วงข้าวเหนียวแล้ว
แต่ว่าผู้พันสมัยนี้เหลือ
ง่วงข้าวเหนียวแล้ว
สองนิ้วเอ้ยสองเซน หรือว่าสองมิลไม่รู้
เมาข้าวเหนียว
ประมาณเบอร์อะไรเบอร์สามเบอร์สอง
เบอร์สอง
บางคนก็ชอบเบอร์สามนะแล้วแต่นะ สวยอะ
อืม
ดูหัวทุยขึ้นมาทันทีอะ ตอนแรกเมื่อกี้ดูเหมือนหัวเบี้ยว <laughs> ผมไง มาถูกทางแล้วพี่มาถูกทางแล้ว สวยดี เป็นเงา
เสร็จแล้ว ใช้ตัวกันขอบแล้วตีนผมอาจารย์จะใช้เบอร์ศูนย์ไถ เป็นเฟสไล่ขึ้นนะครับกันขอบแต่งแต่งจรแต่งขอบให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะ
ประหยัดไปคนละร้อยอ่ะ <laughs> มาเรียนนี่คุ้มเหมือนกัน
นะครับ กันขอบก่อนนะครับ แต่งจรก่อนนะ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบ นี่ <laughs> ประหยัดร้อยห้าสิบนะ
นะครับ
สองร้อยอ่ะครับพี่อ่ะ
อืมแต่ที่ว่าสองร้อยทุกทรงสองร้อย
เนี่ย มีร้านเปิดทางนั้นก็เดี๋ยวกูเปิดมา เก็บร้อยห้าสิบพอ
มีร้านเดียวสองร้อย
อ๋อ แพงมาก
กดเบาๆนะครับใช้ตัวกันขอบนะครับ
เขาก็เปิด เราก็เปิดบ่ายสามถึงสองทุ่ม
แค่มุมเบาๆนิดนึง
แป๊บเดียวใช่
ไม่
นะครับถ้าเรากดแรงไว้ลูกค้าสะดุ้งเลยนะมีเลือดออกมาด้วย
ไหมไม่ทำ
ค่อยๆใช้ส่วนมุมเป็นหลัก
เออไม่อยากลองเคยดู อ่ะนี่มากกว่า
อืม นะ
คือว่า รวมสาม
สามร้อยห้าสิบพี่เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็นนั้นแล้วแต่ แต่เราใช้จะเพิ่มมาอีกร้อยห้าสิบ จะเพิ่มอีกร้อยเดียว
มีของ
ของนี้ ข้างบนข้างบนอันนี้กล่องครับอันนี้ของพี่ใช้เอง
ยังไม่ได้รับผมเลย
รับไม่ต้องรับอันนี้ไม่ต้องรับ
ผม
นะ
เดี๋ยวลองดู
ไป
อันนี้ อันนี้ฟังมัน
นี่เอาเก่าเรื่องเดิมก็บอกแล้วเอาไม่เอาอันนี้เหรอไม่เอาหรอกพี่เอาอันนี้
มันคือเก่า มันจะทำลงใช่ไหมมันไม่
พี่เอาอันนี้ ตัดตรงนี้ดูหัวดีนะ
อืม
เนาะหัวสวยนานๆทีนะ
หัวสวย
คิดถึงนายทหารเนาะคิดถึงนายทหารเนาะกับจ่านะ
มันโปรโมเตอร์มวย
อะไรครับ
เหมือนโปรโมเตอร์มวยเลย อื
<laughs>
ม
อันนี้ลุมพินีใช่ไหม
อืม
สนามบินลุมพินี
เจ้าของสวนลุม
ย้ายไปอยู่นู่นแล้วเนี่ย
ใน
นางเลิ้งอ่ะ
มันมีสอง
นั่งสนามม้าก็มีแล้วเนี่ย
มีนางเลิ้งกับไอ้นี่อะไรนะ
นั่งสนามม้าก็ไม่มีแล้วไปยึดที่คืนมาแล้วเนี่ย
ห้วยขวางเอ้ย รามอินทรา
อืม
มือต้องนิ่งเลยนะอันเนี้ยถ้าเราไม่ถนัดเราก็ใช้สองมือประคองอย่างนี้ได้นะครับ ใช้มุม
สวยเลยครับ
เทคนิคการกันข้างหลังให้สวยนะครับเราต้องดูศีรษะคอลูกค้าด้วย คอเขาจะมานี้แล้วก็กันออกมากึ่งกึ่งเกือบ วี นิดนึงนะครับมันจะออกมาดูดีกว่า ดีกว่าเรากันตรงลงมาเงี้ย มันดูไม่
คอจะใหญ่ครับอาจารย์
ไม่หวานใช่ใช่ มันจะไม่เห็นความคมของของทรงออกทรงไม่ขึ้น
แล้วบางทีลูกค้าคอใหญ่ยิ่งใหญ่ไปใหญ่นะ
ใช่ครับ
เสร็จเลย
เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ต่อไปก็
สะบัดใช่ไหมอาจารย์
เป็นเบอร์ศูนย์แล้วนะครับเก็บตีนผมตรงนี้ นะ
ร้อยห้าสิบเนี่ย อย่างไร
ครับเบอร์ศูนย์ขึ้นมาประมาณ เป็นรองทรงอ่ากลางๆนะครับเนี่ยเฮ้ยทรงต่ำนิดหนึ่ง ดูนะ ปรับศูนย์เลยนะครับสะบัดข้อมือนะครับทีนี้ ดูนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องระวังนะเราอย่าไถตรงขึ้นไปนะมันจะขาวขึ้นไปไม่ได้กรอบเลยนะทีนี้
เราต้องไล่ใหม่ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
มันเป็นคล้ายๆงานงานแรงเงาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผมออกแรงเงานิดนึงครับ
งานมีมิติ
ก็ได้ราคาขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้เราก็สามารถอัพราคาของเราได้ นะครับ ด้านหลังขึ้นไปเลยครับหนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนสะบัดขึ้นไป
เฮ้ยช้าหล่อเลยว่ะ
ข้างบนยังไม่ได้ซอยเลยนั่นน่ะ
หล่อเลยใช่ไหม อืมหล่อเลย
เห็นไหมครับ
น่าดูแบบนี้นะเพราะว่าคุณเลยถ่ายดูดี ผมไม่แบบนี้
ดูแพง
ดูแพง
แบบนี้เหมือนเดิมข้างนี้
เจ๊ confirm ค่ะ
นะครับ ไล่ขึ้นไปเลย
เจ๊ confirm
ดูกระจกก่อนสักครู่
เจ๊เห็นอาจารย์ว่าเจ๊หวีเป็นนะทำยังไง หวีเก็บตังค์ไว้เลยนะ
หล่อนะเหมือนทรงญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับอาจารย์ สวยมาก
นะเหมือนโปรโมเตอร์มวยจริงอ่ะ เสร็จแล้วนะครับผมด้านบนนะครับต่อไปนะครับเราดูผมลูกค้าสั้นหรือยาวครับ
ผมเป็นก้อนมากเลย
ผมหนาใช่ไหม
ใช่หนามากครับ
ครับ เปลี่ยนแนวเป็นม้าเลยดีไหมข้างหน้า
มีเสยก็สวยครับอาจารย์ของพี่หนู
ใช่ครับเสยขึ้นดีกว่า
เปิดแล้วดูแบบดูแบบนะดูหน้าแบบเปิดเลย
นั่นอย่างเงี้ยโอเคกว่า
เปิดกลาง
นะแสกกลาง
โอ้สวยแสกกลาง
มหาไทยใช่ไหม
แสกกลางเปิด
เสร็จแล้วผมด้านบนเขา
อาจารย์หาอะไรครับอาจารย์
ปลา เอาตอนปลาจับนี่ใส่ก่อน
ตอนตามที่เห็นอาจารย์ชัดชัดชัดอยู่
เพราะผมส่วนมากไปที่ร้านมาโดนเขานี่เยอะไปหน่อยนะครับ เห็นไหม เป็นก้อนนะคิดว่า
เป็นก้อนครับอาจารย์
นะครับวิธีแก้ นะครับซอยไล่ไปเลย ไล่ปลายนะครับ นิดเดียวหวีไปกันไกลตามหวีไปกันไกลตาม
รูดใช่ไหมอาจารย์
นิดเดียวนะครับ นะครับ เจาะลงไปนิดเดียวนะครับเราอย่าไปลงเต็มแรงอย่าให้ผมออกหมดนะครับอย่าตัดแรงเนี่ยนิดเดียวไล่ไปเห็นไหมครับไปปลาย นะครับดึงลงมาดูหนาไหม หนาก็ดึงไล่กับนี้ เนี่ยนะครับผมจะเริ่มผิวแล้วอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับความยาวจะอยู่เท่าเดิม
เราจัดทรงก็ง่ายขึ้น จัดทรงก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเนี่ยความยาวจะอยู่เท่าเดิมนะครับแต่ความหนาจะหายไปนะครับหวีไปกันไกลตามหวีไปกันไกลตามเนี่ยนะ จะเอาแบบโชว์ใน YouTube ไหม <laughs> ไม่ต้องใช่ไหม
บวกอีกห้าสิบ
ผิวมาก
สอง
โอ้ย
นะครับ
บวกอีกห้าสิบค่าผิว
ห้าผิว แล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะ
ดูในกระจกที่ทีเนี้ย โอ้นี่หัวนุชาอะไรเนี่ย
นะหวีก็เท่แล้ว ใส่ pomade ได้ไหมครับ แต่อาจารย์สอนเซ็ตทรงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะ set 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 ทรงด้วยใช่ใช่ใช่ดีมากเลย
อาจารย์สอนได้เลยเดี๋ยวผมเอา pomade ให้
จะแต่งทรงให้
ใช่ผมรอมานานแล้ว
<laughs> รอมานานมากเลยปุ้ยบอก
พี่ใหม่ก็ไม่สอนผมสักที
โอ้ไม่ได้ใช้ใดจะแต่ผมสั้นจะไปใดอะไร
อ้าว <laughs> เสร็จแล้วนะครับแต่งตรงด้านหน้านิดนึง
จะจะขายจะขายโพเมดแล้วเนี่ยจะขายโพเมดแล้ว
อาจารย์จะจะสิบเก้านาที
ไม่ได้ขาย
โอเคครับ
เอ้ยขายมั่งเหอะ
ได้ละ เดี๋ยวแต่งด้านหน้านิดนึง
แต่เอาก็มี
อย่างนี้นะครับ
เนี่ยนะครับ
ไล่ๆผมด้านหน้าออกนิดหน่อย โอเคนะครับ ตามเนี้ยครับ
พอนะครับอาจารย์
ครับ
ก็ลองก่อน